สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 14 มีนาคม 2564 ก่อนอื่นผมก็ขอสรุป คู่ VIP ผมที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ เป็นคู่ของระหว่างอาจูเรนเซ่พบกับริมอนนะครับ เป็นฟุตบอลคอสตาริกา ผลก็ปรากฏว่าคู่นี้นั้นจบ 0-0 นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าฟุตบอลนั้นไม่ได้เล่นตามราคาที่วิเคราะห์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปวิเคราะห์ ฟุตบอลแก้ตัวใหม่ครับ ก็แต่สำหรับ ท่านใดที่ติดตามเสือท่านอื่นก็น่าจะพอทำกำไรกันได้นะครับ เพราะผลงานของกลุ่มนั้นก็ยังยอดเยี่ยมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมจากทีมงานเสือ 45 นาที รวมทั้งตัว VIP ของแอดมินกลุ่ม 45 นาทีนะครับ ก็ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วก็บอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมนะครับ วันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างบาเต้บริซอฟพบกับสลูตัสก็จะเป็นนัดเปิดฤดูกาลเลยนะครับ ก็เพิ่งแข่งกันไปทีมละนัดเอง ก็วันนี้จะเป็น นัดแรกของทั้งสองทีม ที่จับมาวันนี้ก็คือเป็นฟุตบอลราคาค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เข้าปัจจัย 4 ตามราคาหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 ที่เขียนไว้นะครับ ไปดูผลงานการพบกัน 10 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เป็นบาเต้ที่ชนะไปถึง 9 เสมอ 0 และแพ้ให้กับสลูตัสเพียงครั้งเดียวนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 จาก 10 เกมนะครับ สูงเต็มเวลา 7 จาก 10 เกมนะครับ ก็ถือว่า ทีมเจ้าบ้านอย่างบาเต้นั้นมีฟอร์มที่ดีกว่าเวลาพบกัน แล้วก็มีการยิงประตูที่ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็บาเต้เนี่ยเป็นทีม หัวตารางนะครับ ปีที่แล้วอยู่จบอันดับ 2 ส่วนสลูตัสเนี่ยอยู่อันดับที่ 14 โดยทีเดียว ชื่อชั้นบาเต้ดีกว่าแน่นอนครับวันนี้ ไปดูผลงาน 6 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบาเต้บริซอฟครับ 6 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 4 จาก 6 เกมนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเวลานั้นมีเพียงเกมเดียวจาก 6 เกมนะครับ แต่เกมส่วนใหญ่นั้นก็เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เน้นมากเท่าไหร่ แต่นัดล่าสุดนะครับก็เป็นบอลถ้วยนะครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะ FK วิเตสไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ ส่วนสลูตัสผู้มาเยือนในวันนี้นะครับ ฟอร์มโดยรวม 6 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 จาก 6 เกมเลยทีเดียวนะครับ สกอร์สูงเต็มเวลานะครับ 2 จาก 6 เกมนะครับ ส่วนมากแล้ว 6 นัดล่าสุดก็เป็นบอลกระชับมิตรครับ นัดล่าสุดก็ ชนะชักเตอร์ โซลิกอสไปนะครับ 1-0 ไปดูอัตราการทำประตูของทั้ง2ทีมครับบาเต้บริซอฟ6นัดล่าสุดยิงได้ 5 นะครับคิดเฉลี่ย 0.83 ต่อเกม ส่วนสลูตัสนั้นยิงไปถึง 16 นะครับก็คิดเฉลี่ย 2.67 ต่อเกมก็จะไปยิงในเกมนะครับเยอะ 11 นะครับ ก็บอลกระชับมิตรครับอาจจะวัดอะไรไม่ได้มาก ส่วนอัตราการเสียนั้นนะครับเสีย 5 ประตูก็คิดเฉลี่ย 0.83 ต่อเกมสำหรับบาเต้บริซอฟส่วนสลูตัสก็เสีย 6 ประตูก็คิดเฉลี่ยนะครับ 1.00 ต่อเกม นะที่จับมาในวันนี้ก็เรื่องราคาล้วนๆครับนะราคาค่อนข้างนิ่งครับเปิดมาที่ 2 ลูกนะครับจ่ายน้ำเจ้าบ้าน 0.85 จ่ายน้ำผู้มาเยือน 0.95 นะครับราคาปัจจุบันก็ยังนิ่งอยู่ที่ 2 ลูกจ่ายน้ำเท่าเดิมครับ 0.85 ให้กับเจ้าบ้าน <coughs> แล้วก็จ่ายให้ผู้มาเยือน 0.95 เปิดสกอร์สูงต่ำมาที่ 3 ลูกนะครับ ไปดูราคา แฮนดิแคปครับ ราคาเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.13 ถ้าเสมอกันจ่าย 6.50 และถ้าทีมเยือนชนะนั้นจ่ายถึง 13.00 ซึ่งราคาพูตรงนี้ 1.13 กับราคาแฮนดิแคป 2 ลูกนะครับก็เป็นราคาเข้าตำรานะครับหรือหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 ที่บอกว่าบอลต่อนะครับเรทราคาพูนะครับบอลต่อ 2 ลูกเรทราคาพูที่จะชนะ ในราคานี้คือก็ พู 1.15 ถึง 1.18 ซึ่งวันนี้ของบาเต้นั้นจ่ายเพียง 1.13 เท่านั้นแล้วก็เป็นราคาที่ค่อนข้างนิ่งนะครับฉะนั้นแล้ว เจ้ามองว่าบาเต้นั้นค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควร แล้วก็การจะชนะแฮนดิแคป 2 ลูกก็ต้องยิงถึง 3 ประตู นะครับด้วยสกอร์ห่าง 3 ประตูขึ้นไป ฉะนั้นแล้ว VIP ของผมสูงแรกวันนี้ก็ยังคงมั่นใจเหมือนเดิมนะครับนะ ให้ความสำคัญไปที่บาเต้บูริซอฟนะผมมั่นใจว่าคู่นี้บาเต้จะยิงถึง 3 ลูกให้เราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วรอราคา 1 ลูกนะครับลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับก็ก่อนจากกันวันนี้ก็จัดตัวแถมให้อีกสัก 2 ตัวนะครับก็เวลา 3 ทุ่ม นะครับ โทษทีครับกล้องไม่เห็น นี่แล้วกันฮะ ตัวแถมผมวันนี้ เวลา 3 ทุ่มฟุตบอลโครเอเชียดี1คู่ระหว่างวาเทคพบกับดินาโมซาเกร็บ อีกตัวหนึ่งเวลา 4 ทุ่มฟุตบอลสโลวาเกียดิวิชั่น 1 รอบเพลย์ออฟคู่ระหว่างเทนซินพบกับ สโลวานบาติสลาวาและคู่ VIP ของผมครับ 5 ทุ่มคู่ระหว่างบาเต้บริซอฟพบสลูตัสนะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับก็สนใจบทวิเคราะห์จากผมจากทีมงานเสือ 45 นะครับรวมทั้ง อยากเข้ากลุ่ม VIP ฟรีนะครับก็ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ